คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 ครับ อยู่ในโหมดของเกมยิงปลานะครับ แล้วเข้ามาที่ค่ายเกม kagaming นะครับ หรือใครจะคลิกเข้ามาครับ ใต้คลิปนี้เลยครับ มีลิงก์ให้กดนะครับ มีไลน์ให้แอดนะครับ แอดกันเข้าไปครับ หรือว่าจะกดลิงก์ก็ได้นะครับ ง่ายและสะดวกสบายครับ เล่นคล่องถอนง่ายสบายกระเป๋านะครับ วันนี้ครับเรามาดูที่King Octopus นะครับ มีงบอยู่ 1,000 บาทนะครับ เราไปดูกันครับ King Octopus อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ วันนี้จะไปที่ห้องบอลนะครับ ไปเลยครับซ้ายขวาระวังนะครับ อย่าเอาตำแหน่งยิงไปโดน ถ้าโดนแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้เราก็คลิกดูได้นะครับ เราก็กดกากบาทออกไป เนี่ยไว้เวลาเราเล่นแบบสนุกสนุกอยู่นะ แล้วมันพลาดไปโดนครับ ไปที่4 บาทครับ ไปครับสายไปครับ รอปลาหมึกนะครับ รถที่ยังไม่มาขาย ไม่ใช่ ปลาหมึกเดี๋ยวมันออกมาครับ มีน้ำจิ้มไหม ไม่ใช่ปลาหมึกย่างอย่างนั้นไม่ใช่ นี่ปลาหมึกในเกมตูมโอ้โห สนั่นลั่นทุ่งครับสนั่นลั่นทุ่งครับ ขอบคุณมากครับ ระเบิดมาแบบนี้ ชั่วเลยเนี่ยไอเนี่ยแหมเดินไวจัง เดินไวจัง เราเล่นอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย นี่ครับ120ครับ4 บาท ลดลงมาแล้วนะเหลือ900นะครับ ตอนนี้ได้อะไรอ่ะ อ้าวเขาได้เหรอ โอ้มึงเข้ามามึงได้เลยเนาะโอ้ ดีดีเข้าไปเอาเข้าไป เข้าไป ปลาหมึกมาครับ ขอล็อกปลาหมึกทีฮะ หัวล็อกไปเถอะ ขอล็อกก่อนเลย นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย500ครับ ตัวแรกครับ ตัวที่สองมาครับ เรือครับ เรือ ขอยิงเรือครับ ไป กำไรเรามานิดนึงแล้วนะ เอากำไรไปยิงต่อที่เรือนะครับ จะได้หรือไม่ได้มาชมกัน เรือมันจะระเบิดได้2 ทีนะทีแรกระเบิดไปแล้วนะ ต่อ2 ทีไปแล้วนะ โอ้โหเขาได้2,500นะ ของเราล็อกใหม่ครับ ของเราล็อกที่ปลาหมึกตัวนี้ครับ ไปครับ ทิ้งเลยครับ8 บาทครับไป ดูกัน ทันไม่ทันครับ ทันไม่ทันครับ4แล้ว3แล้ว2แล้ว1เรียบร้อยครับเล่นระเบิดให้เรายิงไม่ทันนะครับ วันนี้ครับสำหรับปลาหมึกเอา King Octopus นะไหนเขาได้ไปนะครับเขาได้ไปแล้วนะ โอเคนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ